สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์อภิชาติลีนานุรักษ์นะครับ หรือหมอมดนะครับ ก็จะมาทำพอดแคสต์ตอนต่อไปของเรานะครับ ในธีมคุยกับหมอมดนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ ผมก็จะยกหัวข้ออันนึงที่คิดว่าหลายคนก็อาจจะอยากทราบนะครับว่า คลินิกทันตกรรมแบบไหน ที่เขาอยู่กันได้แบบยาวนานนะครับ คือเราจะมาพูดกันถึงคลินิกที่เขา อยู่ได้เป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะครับว่าเอ๊ะแบบไหนที่ ที่เป็นคลินิกที่ดูลักษณะที่มั่นคงนะครับ อยู่ได้แบบไม่หวั่นไหว แม้จะมีปัจจัยภายนอกเข้ามานะครับ ว่าเจ้าของคลินิกเขาบริหารอย่างไร เขามีแนวคิดอย่างไรนะครับ ก็ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ นะครับ ซึ่งในหัวข้อเนี่ยมันก็เป็นการที่ผม อยู่ในวงการทันตกรรมมา ตอนนี้ผม ถ้ารวม ทั้งหมดเนี่ยผมก็ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วฮะ แล้วก็จากที่ผมได้เป็นที่ปรึกษาด้วยอะไรด้วยรวมๆกันเนี่ย ผมคิดว่าผมพอที่จะแชร์ในหัวข้อแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นมุมมองของผมเท่านั้นนะครับนะฮะ ก็ลองมาฟังกันดูนะ เผื่อท่านไหนจะได้ทราบแล้วเผื่อเอาไปเป็นไอเดียของตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาคลินิก หรือปรับมุมมองอะไรบางอย่างในฐานะเจ้าของคลินิกนะครับ ส่วนตัวผมก็ สอนเรื่องธุรกิจทันตกรรมนะฮะ เรื่องการตลาด เรื่องการบริหารคลินิกมา ตอนนี้ก็เกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ผมมีคอร์สของตัวเองนะฮะ ชื่อ Startup Dental Clinic นะฮะ เป็นหลักสูตรระยะสั้น มีทั้งเนื้อหาออนไลน์และออฟไลน์นะครับ รอบใหม่ที่ผมกำลังจะจัดเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นครั้งที่ สิบแปด นะครับ ก็จะมีการ มีส่วนของออนไลน์ แล้วก็มี onsite สองวัน คือ สามสิบ มิถุนายนและ หนึ่ง กรกฎาคม ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองกดลิงก์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียด นะครับ ผมก็จะมาพูดนะครับว่าลักษณะ ห้า ข้อที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นจุดที่ผมสังเกตเห็นว่าคลินิกแบบไหน ที่เขาจะอยู่ได้ยาวๆนะครับ ว่าเขามีความคิดยังไง เขาทำอะไรนะครับ ข้อแรกครับ ผมเห็นว่าเจ้าของคลินิกเนี่ย จะไม่ใช่แนวมา เข้ามาในธุรกิจทันตกรรมฮะ มาเพื่อโกยแล้วไป หรือพูดอีกมุมนึงคือเจ้าของคลินิกไม่ได้ตั้งใจมาโกยสั้นๆ มาเปิดคลินิกเพื่อโกยเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด ร่ำรวยแล้วก็ออกไป เจ้าของคลินิกเขาจะไม่ใช่แนวนั้นกันนะ คือไม่ได้สวมหมวกนักลงทุนหรือนักธุรกิจนะ อย่างเวลาผมผมอยู่ในตำแหน่งตรงเป็นที่ปรึกษาและอาจารย์สอนนะครับ ก็จะมีนักลงทุนที่ไม่ใช่หมอฟันนะครับ เข้ามาขอความรู้ เข้ามาชวนผมทานกาแฟนะครับ แล้วก็ Topic ที่เขาจะมักจะถามผมนะฮะก็คือ ธุรกิจทันตกรรมเนี่ยไปได้ไกลไหมนะครับ การแข่งขันเป็นยังไง ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็ อาร์ โอ ไอ หรือว่า Return of Investment เนี่ย มันคุ้มค่าไหม เพราะว่าเขาเห็นว่า Business Sector ที่ชื่อ Dental Clinic หรือว่าธุรกิจทันตกรรมเนี่ย มันน่าสนใจสำหรับเขา และเขาก็มีเงินที่อยากจะเอามาลงทุน ผมก็มักจะถามเขานะครับว่า มันมันก็ยุ่งยากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ใช่หมอฟันมาเปิด มันมันค่อนข้างยาก แล้วก็โดยเฉพาะในวันแรกๆที่เราต้องจ้างคุณหมอมาวางไว้ มาทำฟันให้เราเนี่ยมันค่อนข้างยาก แล้วพอผมเล่าเรื่องความยุ่งยากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการคนไข้ เรื่องผู้ช่วยทันตแพทย์ที่ทุกคลินิกก็ suffer อยู่ แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการมือปืนที่ก็ไม่ได้ง่าย ถ้ายิ่งเป็นคนนอกวงการที่ไม่มี connection เนี่ย มันไปต่อยากมากนะครับ พอเขาฟังแล้วเขาบอกว่า อืม แล้วก็พอรู้ว่าหมอมือปืนเนี่ยในวงการมีธรรมเนียมที่จะแบ่ง ดี เอฟ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ความน่าสนใจมันก็น้อยลง หลายๆคนก็ถอดใจไม่เอาละนะครับ เขาบอกว่าไปทำธุรกิจอื่นดูคุ้มกว่านะครับ คือถ้ามาในหมวกของนักลงทุนเนี่ย เขาจะดูเม็ดเงินดูกำไร แล้วก็ถ้ากำไร ถ้าอนาคตมันไปได้เขาก็ไป ถ้ามันเริ่มขาดทุนแล้วมันยุ่งยาก เขาก็จะเลิกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ สำหรับคลินิกที่อยู่ได้ยาวๆเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ผมคิดว่าเจ้าของคลินิกเนี่ยจะมีเจตจำนงที่ไม่ได้มอง อาร์ โอ ไอ เป็นหลักนะครับ ไม่ได้มองว่าจะต้องได้รวยที่สุด ได้เงินเร็วที่สุด แล้วก็จะขายกิจการทิ้งอะไรทำนองนั้น จะ จะไม่ได้มองในมุมนักลงทุนขนาดนั้น แต่ผมว่าเขาจะมองว่าเขาเป็นหมอฟัน และเขาก็ตั้งใจมาเป็นหมอฟัน ตั้งใจมาประกอบสัมมาอาชีพ ตั้งใจจะทำฟันยาวๆ หลายคนก็เป็นหมอฟันตั้งแต่วันแรกที่จบ จนถึงวันที่ทำฟันไม่ไหว จนถึงเสียชีวิต ก็เปิดคลินิกอยู่อย่างนั้น มองว่าตัวเองจะอยู่ตรงเนี้ย ฉันก็จะทำฟันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเกิดโควิด ไม่ว่าค่าเงินจะเปลี่ยน ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะเปลี่ยน ฉันก็ยังจะทำฟัน อยู่กันยาวๆ ประกอบสัมมาอาชีพนี้ ด้วยใจที่รัก ด้วยใจที่เป็นหมอฟันไปยาวๆ พูดง่ายๆคือ เจตจำนงของการเปิดคลินิก ก็จะเป็นเรื่องระยะยาวว่าเขาต้องการมาประกอบสัมมาอาชีพ ต้องการทำอาชีพตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ ไม่ใช่มาสั้นๆ แล้วกำไรแล้วไป หรือไม่ success แล้วออกไปนะ นี่คือข้อหนึ่งที่ผมสังเกตเห็น ซึ่งจะโยงกับข้อสองครับ ก็คือมันจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือ เจ้าของคลินิก ที่อยู่ยาวๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่ ที่เปิดคลินิกกันอยู่ระดับแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ คือเขารักคนไข้นะ คุณหมอก็อายุเยอะขึ้นแค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็รักและผูกพันกับคนไข้เก่าๆของเขา เป็น เป็นภาพที่น่ารักมาก อย่างคนไข้บางคนก็ มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ทำฟันกับคุณหมอ ทำงาน พอตัวเองมีลูก ก็อุ้มลูกมาให้คุณหมอดูฟัน อะไรแบบนี้เป็น เป็น เป็นภาพของที่น่ารักนะครับ คุณหมอเองก็ผูกพันกับคนไข้ อย่างคุณหมอหลายคนที่ผมสังเกตนะ ที่เขารักคนไข้เนี่ย เขาจะไม่กล้าปิดคลินิกนานๆไปเที่ยวนะ อย่างถ้าเกิดต้องปิดคลินิกเกินสามวันนี้เขาจะกังวลแล้วแบบ เอ๊ะ จะคนไข้จะลำบากไหม ถ้าคนไข้มีปัญหาจะทำยังไงนะครับ หรือถ้าเกิดจะต้องปิดคลินิกสัปดาห์นึงเนี่ย เขา เขาไม่ไหวอ่ะ เขาบอกโมไม่ได้ไม่ได้นะครับ คือไม่ใช่เฉพาะตัวเขาเองที่รายได้จะหายนะครับ เขาก็กังวลเรื่องห่วงคนไข้ด้วย ผมรู้จักหมอท่านนึงฮะ อายุเจ็ดสิบละ เขายังไม่เลิกทำฟันเลยนะครับ ทำฟันตั้งแต่วันแรกที่จบเป็นหมอฟันจนถึงอายุเจ็ดสิบ ยังไม่หยุดทำฟันเลย พอถามเขาเขาบอกว่า คนไข้ยังถามหาเขาตลอด เขาทิ้งคนไข้ไม่ได้ ผมว่ามันเพราะว่าสิ่งนี้ที่จะทำให้คลินิกเนี่ยอยู่ยาวนะครับ ก็คือคุณหมอรักคนไข้อะ แล้วคนไข้ก็รักคุณหมออะครับ มันเป็นความผูกพัน เป็นเป็นความน่ารัก เป็นเป็นความ connection อะไรบางอย่างที่ที่ที่มันลึกมากนะครับ สิ่งนี้แหละผมคิดว่าจะทำให้คลินิกอยู่ยาวนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าคุณหมอเป็นคนที่ไม่ได้รักคนไข้อ่ะ คือ คือมาแนวธุรกิจจ๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณหมอไม่ได้มีความผูกพันใดๆกับคนไข้ มันจะอยู่กันยาวๆได้อย่างไร คุณหมอจะมีฐานคนไข้ที่ใหญ่ได้อย่างไร คนไข้จะเกิดความผูกพันและอยากบอกปากต่อปากได้อย่างไรนะครับ อย่างบางคนไข้บางท่านนะครับ รักคุณหมอมาก ก็พอเขามีลูกเนี่ย เขาตั้งชื่อตามคุณหมอเลยนะ โดย โดยให้เหตุผลว่า คุณหมอคือเขา เขารู้สึกศรัทธาคุณหมอ คุณหมอเป็นคนที่เก่ง คุณหมอเป็นคนที่ nice คุณหมอเป็นคนที่ ดีทุกอย่าง เลยอยากตั้งชื่อลูกอ่ะ ให้เหมือนคุณหมอ เพราะว่าอยากให้ลูกได้ดี อยากให้ลูกเป็นคนดีเหมือนคุณหมอ โอ้โห ผมฟังแล้วแบบผมจะร้องไห้แบบ โอ้ มันเป็นได้ขนาดนั้นเลยนะ นะครับ ผมว่าข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็มันเกี่ยวโยงกับข้อแรกนะครับ อันที่สามครับ คลินิกที่อยู่กันยาวๆได้เนี่ยนะครับ ผมว่าจะต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญข้อนี้ คือเจ้าของคลินิกที่เป็นผู้บริหารเนี่ย สามารถทำงานกับคนรุ่นใหม่ได้ อ่า คือผมพูดให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ วันนี้สมมุติว่าเราจบทันตแพทยศาสตร์มานะครับทำงานเก็บเงินสักสองปีแล้วเปิดคลินิกนะครับ มือปืน หรือว่าคนที่เราจะชวนมาทำงานนะฮะชุดแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่พ้นพี่ที่รู้จักเพื่อนในรุ่นรุ่นน้องที่สนิท ซึ่งรุ่นของทันตแพทย์เนี่ยมันจะบวกลบไม่เกินสองรุ่นนะฮะส่วนใหญ่ ซึ่งจะเป็นคนที่เราคุยกันรู้เรื่องต่อกันติดมี connection กันนะครับคุ้นเคยกันดี จะเป็นคนแรกๆที่เราชวนมาทำงานกับเราซึ่งมันก็จะไปได้ถ้าเราบริหารคลินิกดีทำการตลาดเป็นนะ ทีนี้คำถามคือถ้ามันขยับไปเป็นปีที่ห้าขยับไปปีที่สิบเนี่ยนะครับ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า generation gap เริ่มเกิดขึ้นละและเมื่อใดก็ตามนะครับคุณหมออายุเท่าผมเนี่ย <laughs> นะครับคือผมอายุกว่าสี่สิบนะปีนี้ผมสี่สิบห้าละนะครับ เวลาถ้าเกิดผมต้องการมือปืนมาอยู่ที่คลินิกเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะได้คนที่อายุน้อยกว่า อายุห่างกันสิบปี อายุห่างกันสิบห้าปีนะครับ ซึ่งตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมพบนะฮะเจ้าของคลินิกบางคนเนี่ยเขาจะไม่มี connection ที่จะ ไม่มี connection ใหม่ละ คือเขาไม่สามารถชวนคนหมอฟันรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำงานกับเขาได้ถ้าเขาสามารถชวนมาได้เจ้าของคลินิกบางคนปรับตัวไม่เป็นแล้วก็จะเจอจะเจอคำพูดคำบ่นในสไตล์ว่า ทำงานกับคนรุ่นใหม่เนี่ยยากจังเลยนะทำไมคนรุ่นใหม่มันเป็นซะอย่างนี้หมดนะนะฮะ หรือว่าที่ทำงานบางที่นะครับขึ้นเลยนะครับว่าไม่ไม่รับสมัคร อะไรนะคน Gen Z เข้าร่วมงานนะฮะที่ที่เราเห็นแชร์กันในโซเชียลแบบนี้นะฮะในมุมกลับกันนะฮะผมผมไม่ได้โทษรุ่นว่า Gen ไหนดีหรือแย่ยังไงนะแต่ผมมองว่าเจ้าของคลินิกเนี่ยถ้าคุณอยากไปต่อคุณอยากขยายคลินิก คุณอยากให้คลินิกมั่นคงคลินิกที่ดีเนี่ยคือคลินิกที่สามารถรองรับคนไข้ที่เพิ่มได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะคุณทำฟันคนเดียวไม่ไหวแล้วคุณยังไงคุณก็ต้องทำงานร่วมกับชาวบ้านให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นมือปืนหรือว่าผู้ช่วยทันตแพทย์ก็ตามนะครับ คนเหล่านั้นเนี่ยมักจะอายุน้อยกว่าคุณเสมอในวันที่คลินิกคุณขยับไปเป็นปีที่สิบปีที่ยี่สิบเนี่ย คนที่คุณต้องทำงานด้วยคือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะฮะเป็นส่วนใหญ่เลยถ้าอยากให้คลินิกไปต่อได้คุณจะไม่สามารถมันยากมากนะที่จะดึงคนที่อายุมากกว่ามาทำงานกับเราเพราะว่าคนที่อายุมากกว่าเรามาทำงานกับเราเนี่ยชีวิตเขาจะนิ่งละ เขามักจะไม่ค่อยเปลี่ยนที่ทำงานละเขาจะมีคลินิกของตัวเองมีที่ทำงานเป็นหลักแหล่งละเราอาจจะชวนมาไม่ค่อยได้เยอะหรอกแต่ทรัพยากรส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่คุณทำงานกับเขาได้หรือเปล่าคุณปรับตัวได้หรือเปล่าคุณสามารถทำอะไรบางอย่างที่ทำดึงดูดให้เขามาร่วมงานได้ไหมและในในเวลาเดียวกันสามารถจูนทัศนคติระหว่างกันและจับมือไปด้วยกันได้ไหมนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือคุณมี connection ที่จะไปดึงคนเหล่านั้นมาร่วมงานคุณหรือเปล่านะถ้าคุณทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยคลินิกคุณมันจะไปต่อยากในระยะยาวถ้าเกิดคุณต้องการให้คลินิกคุณไปต่อถึงระดับสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีเนี่ยนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก คุณจะต้องเรียนรู้การทำงานกับคนรุ่นใหม่ให้ได้ คุณต้องปรับตัวเป็น คุณต้องเป็นเจ้านายที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถทำงานกับคนได้ใน range ที่กว้าง ซึ่งตรงนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากที่สุดข้อหนึ่งของผู้บริหาร ที่จะบริหารคนในระยะยาว คือสามารถทำงานร่วมกับคนที่หลากหลายได้ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นั่นเองนะ คลินิกที่กันอยู่กันได้ยาวๆเลยนะ ผมว่า เจ้าของคลินิกเนี่ยสามารถทำงานกับคนรุ่นใหม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดคลินิกไหนก็ตามนะครับ ทำงานกับคนรุ่นใหม่ไม่ได้ ได้แค่กับเพื่อน หรือว่า connection เก่าๆเนี่ย ส่วนใหญ่คนกลุ่มนั้นน่ะจะค่อยๆออกไปล้มหายตายจากไป ออกไปออกไปแล้วเราไม่สามารถเติมคนเข้ามาได้ครับ คลินิกก็ไปต่อยาก จะอยู่ได้ไม่ค่อยยาว และสุดท้ายสุดมันก็จะเป็นคลินิกที่เราต้องทำคนเดียว หรือทำงานแบบผัวเมียทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยทำได้แค่นั้น แล้วมันก็จะไม่โตไงนะ และโอกาสที่คลินิกมันจะไปถึงแบบอยู่ได้เป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันก็ยาก เพราะว่ามันมันผูกกับตัวเราคนเดียว ซึ่งตัวเรามันก็ไม่พ้นสุขภาพใช่ไหมฮะ สุขภาพเราเริ่มไม่ดีก็รับคนไข้ไม่ได้ คลินิกมันก็ต้องปิดตัวไป มันก็อยู่ยาวไม่ได้ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นนะฮะ ก็คือคลินิกนั้นนะ หรือผู้บริหารเนี่ย เรียนรู้การรักษาใหม่ๆ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่างช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะ เราก็จะเห็น งานที่บูมนะฮะ มันก็จะมีทั้งหมด สาม งานนะฮะ แล้วเราดูกันแบบเร็วๆนะ คือ หนึ่ง รากฟันเทียม สอง งานจัดฟันนะครับ สาม งานความสวยความงาม เช่นพวกวีเนียร์ฟอกสีฟันนะครับ ทีนี้คลินิกนะฮะ คลินิกเก่าแก่ที่เปิดมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ จะมีคลินิกที่เขาไม่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่เลยนะฮะ กับคลินิกบางคลินิกนี่ฮะ เพิ่มการเรียนรู้รักษาสิ่งใหม่ๆ อาจจะไป train มาหรือว่าสามารถดึงหมอที่ทำรากฟันเทียมเป็นจัดฟันเก่งๆเป็นทำวีเนียร์เป็นมาอยู่ที่คลินิก ถ้าไม่ได้ก็ตามคลินิกเนี่ยยังอยู่ในโลกยุคเก่า ไม่เพิ่มการรักษาใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเป็นเทรนด์ ไม่เอาเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเวชระเบียนคอมพิวเตอร์เอ่ย การเอ็กซเรย์หรือว่าพวกดิจิตอลต่างๆเนี่ย ถ้าคุณไม่เอามาเพิ่มเติมในคลินิก ไม่ว่าจะเป็นการรักษาและเทคโนโลยีเนี่ย คลินิกไปต่อยาก คลินิกไปต่อยาก และจะเป็นคลินิกที่คนหลงลืม สมมุติว่าวันนี้ฐานคนไข้คุณเมื่อ สามสิบ ปีก่อนแหละ ฐานคนไข้คุณเยอะนะ เพราะว่าคุณเป็นคลินิกที่ดี หมอเก่งนะ แต่ปีต่อปี ยิ่งนานเข้าไปเนี่ย คลินิกคุณไม่เพิ่มการรักษาใหม่ๆที่เป็นเทรนด์ คลินิกคุณไม่เติมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไป ฐานคนไข้คุณน่ะ แม้ว่าจะรักคุณแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะไป <coughs> เพราะว่าคลินิกคุณเริ่มไม่ตอบโจทย์เขาแล้วไง คลินิกคุณเริ่มล้าสมัยอะไรเงี้ย เริ่มโบราณแล้วไงนะ คลินิกไม่ใช่ร้านอาหารนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งขลังอะไรขนาดนั้น คลินิกที่ยิ่งแก่ยิ่งเก่า ถ้าไม่พัฒนาเรียนรู้เรื่องการรักษาใหม่และเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย คุณไปต่อไม่ได้ หลายคลินิกที่เสียฐานคนไข้ไปอ่ะ จริงไหมครับ เพราะว่าเขาไม่จัดฟัน จริงไหมฮะ ที่เขาไม่ทำรากฟันเทียมไง แต่คนไข้ search อินเทอร์เน็ตแล้วไงก็แบบโอ้โหคลินิกไหนก็ทำได้หมดแล้วอะแต่คลินิกเก่าของฉันที่พ่อแม่ฉันเคยทำฟันเนี่ยเขาไม่ทำว่ะอ่าสมมติ เขาก็เขาก็เปลี่ยนคลินิกสิครับนะฮะเพราะว่าคลินิกที่ไม่รักษาอะไรใหม่ๆกับเทคโนโลยีใหม่มันไม่เริ่มไม่ตอบโจทย์แล้วนะเพราะฉะนั้นคลินิกถ้าอยากอยู่ยาวนะฮะต้องอัปเดตทั้งเรื่องการรักษาและเทคโนโลยีนะครับและสุดท้ายครับคลินิกที่จะไปต่อในระยะยาวได้นะฮะ คือคุณหมอที่เป็นเจ้าของคลินิกเนี่ยจะต้องเข้าใจงานขายและการตลาดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำฟันเก่งกับการเข้าใจงานขายและการตลาดเป็นคนละเรื่องคุณเป็นของเก่งคุณเป็นของดี แต่ขายไม่ดีมันมีเยอะนะฮะเราจะเจอเยอะนะครับอะไรที่มันโอ้โหของดีมากเลยอะแต่ขายไม่ดี ตรงกันข้ามนะครับของบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะกลางๆ แต่กลับขายดี ตรงนี้เจ้าของคลินิกนะฮะ คุณมีหน้าที่เติมคนไข้เข้ามาเพื่อให้คลินิกไม่ขาดทุนและมีกำไรนะฮะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่การทำฟันให้ดีดูแลคนไข้ให้ดีนะ แต่คุณจะต้องเข้าใจงานขายและการตลาดด้วยทำยังไงให้คลินิกเนี่ย เป็นที่รู้จักทำยังไงเนี่ยให้ภาพพจน์ของคลินิกหรือว่าแบรนด์เนี่ยชัดเจนเนี่ยทำยังไงถึงเราจะวางโครงสร้างราคาโปรโมชั่นต่างๆให้เหมาะสมนะครับเราจะขายอะไรราคาเท่าไหร่กำไรเราควรเท่าไหร่และเราจะดูแลรักษาฐานคนไข้ที่เราอุตส่าห์ ทำฟันอย่างดีเนี่ยให้อยู่กับเรายาวๆเกิด repeat sale repeat treatment ได้อย่างไรนะครับมันก็คือเรื่องของการตลาดทั้งสิ้น ในสิ่งที่ผมเห็นนะฮะเจ้าของคลินิกหลายคนที่เขาเปิดคลินิกมานานแล้วเปิดคลินิกมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีแล้วก็เติบโตได้เนี่ยนะฮะเจ้าของคลินิกเนี่ยมักจะมี background ที่ดีของงานขายและการตลาด บางคนถึงขั้นไปเรียน เอ็ม บี เอ หรือเรียนธุรกิจมาเพิ่มเติมเลยนะครับ แต่บางคนหลายๆคนเนี่ยที่เก่งเนี่ยเขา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 ก็ไม่ได้เรียน เอ็ม บี เอ อะไรมานะเพียงแต่เขาก็ศึกษาเพิ่มเติม หรือบางคนเนี่ยเขามีทุนเก่านะฮะเช่น ที่บ้านเนี่ย เป็นนักธุรกิจนะฮะตัวเขาเองก็เติบโตมากับครอบครัวนักธุรกิจเขาก็จะมีความเข้าใจของงานขายและการตลาดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วตั้งแต่สมัยตัวเอง เป็นเป็นเด็กน้อยหรือว่าเป็นวัยรุ่นนะฮะตรงนี้มันก็จะเติมศักยภาพของเขาผมมองว่าเจ้าของคลินิกนะครับคุณจะเป็นหมอฟันที่เป็นหมอฟันจ๋าเลยโดยที่ไม่เข้าใจงานขายและการตลาดเนี่ยคุณไปต่อไม่ได้ คุณจะเก่งในการรักษา อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะคุณจะต้องบริหารเป็นด้วยบริหารคนเป็นด้วยซึ่งคนเนี่ยเป็นขาหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะฮะ จริงๆผมควรจะเติมไปในข้อนี้ด้วยนะคือเข้าใจงานขายการตลาดและการบริหารคนนะครับ ที่ที่ผมไม่ได้แตะเรื่องการบริหารคนในในข้อห้าเนี่ยก็เพราะว่าผมไปแตะในข้อสามเรียบร้อยแล้วนะฮะคือคุณต้องบริหารคนเป็นโดยเฉพาะคนที่เจนต่างกันนะ พอจะเห็นภาพไหมครับว่า เจ้าของคลินิก ที่สามารถเปิดคลินิกได้ยาวๆอยู่ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะฮะวันนี้ก็เอามาแชร์กันเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ